ข่าวนี้นะฮะอาจจะต้องแจ้งคุณผู้ชมสักนิดนึงนะฮะเผื่อบางท่านยังไม่ทราบข่าวนะฮะที่ธนาคารทหารไทยธนชาตหรือว่า ที เอ็ม บี ธนชาตเนี่ยนะฮะหรือเรียกสั้นๆว่า TTB นะฮะได้ออกมาประกาศเตรียมปิดให้บริการในช่องทางต่างๆชั่วคราวเพื่อเชื่อมต่อระบบของตัวทหารไทยและก็ธนชาตเข้าด้วยกันให้เสร็จสมบูรณ์นะฮะโดยจะเริ่มทยอยปิดนะฮะก็คือเมื่อวันศุกร์ที่แล้ววันศุกร์ที่สองกรกฎาคมเวลา สิบห้านาฬิกานะฮะก่อนจะเปิดให้บริการตามปกติในวันพรุ่งนี้ ห้ากรกฎาคมเวลา แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปนั่นเอง โดยธนาคารทหารไทยธนชาตนะฮะจะปิดให้บริการ Transactions นะฮะในทุกรูปแบบทุกช่องทางได้แก่ธนาคารทหารไทยธนชาตธนาคารทหารไทยและธนาคารธนชาตนะฮะจะปิดให้บริการตั้งแต่ สอง กรกฎาคมเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปแอป Thanachart Connect นะฮะปิดให้บริการตั้งแต่ สอง กรกฎาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปแอป TTB Touch ปิดให้บริการตั้งแต่ สาม กรกฎาคมเวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ตู้ เอ ที เอ็ม ปิดให้บริการตั้งแต่ สาม กรกฎาคมเวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปในส่วนของบัตรเครดิตบัตรเดบิตบัตรกดเงินสดและบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยนะฮะจะไม่สามารถใช้จ่ายออนไลน์ได้นะฮะจะไม่สามารถถอนเงินได้และก็ไม่สามารถใช้จ่ายต่างประเทศได้นะฮะโดยบัตรของธนชาตนะฮะปิดวันที่ สอง กรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกานะฮะแล้วก็บัตรของ ที เอ็ม บี แล้วก็ TTB เนี่ยนะฮะจะปิดบริการตั้งแต่ สาม กรกฎาคมเวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเอง สองธนาคารนะฮะที่เพิ่งรวมตัวกันกลายเป็น TTB นะฮะก็คือ ที เอ็ม บี แล้วก็ตัวของธนชาตนะฮะตอนนี้ฮะได้รวมตัวกันแล้วแต่ว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่เข้ากันเสร็จสมบูรณ์นะฮะตอนตอนนี้นะฮะเขาก็เลยต้องทำการปิดบริการของธนาคารต่างๆเนี่ยฮะชั่วคราวนะฮะเพื่อให้การรวมข้อมูลเนี่ยเสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะฮะแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติในวันพรุ่งนี้ ห้า กรกฎาคมเวลา แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะฮะ